ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการใจบุญทางช่องใจอาสาและร้อยแปดแชร์นะครับ คลิปนี้เราจะไป ทำบุญด้วยการ <coughs> ปล่อยหอยขม ลงสู่แหล่งน้ำทั้งธรรมชาติและไม่ธรรมชาตินะครับ <laughs> ตอนแรกเราก็คิดว่าจะปล่อยไปตามแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่า นิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> จะได้เป็นข้อมูลด้วยนะครับ ว่าปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติกับไม่ธรรมชาติอย่างไรอย่างไหนที่ <coughs> เป็นประโยชน์มากกว่ากันอะไรเงี้ยนะ ซึ่งเอาจริงอ่ะก็ไม่ได้จะ น่าจะไม่ได้กลับไป ติดตามผลหรอก <laughs> นะฮะ อ่ะ ก็สืบเนื่องมาจากมันมีน้องที่รู้จักกันนะครับ ชอบเอา หอยขมมา ขายให้นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ทุกครั้งนะที่เราจะซื้อมาปล่อยนะครับ แต่ว่า เอ่อ บางทีเราก็กินนะฮะ ก็บอกตรงๆเลย เพราะว่า <coughs> ก็ไม่ได้เป็นวีแกนหรือ เอ่อ เป็นคนกินเจอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าก็สงสาร ชอบกินหมูกระทะ แต่ว่าเวลาเห็น หมู อะไรวะเนี่ย กล้วยเน่า เวลาเห็นรถขนหมูไปอะไรอย่างงี้ก็ ก็รู้สึกเศร้านะฮะ อะไร นกบ่ะ อืม แต่ว่าก็นั่นแหละเนาะ เราก็ต้องกินเพื่ออยู่เพื่อสร้าง ประโยชน์อย่างอื่นให้กับโลกมนุษย์ของเราใช่ไหมครับ ทำไมไฟโซล่าอันนี้ไม่ติด <coughs> นี่แหละ อ่ะ <coughs> บางคนบอก เนี่ยสระสระมันเป็นชันๆอย่างเงี้ย มองมองเห็นไหม ไม่เห็นหรอก อืม มันอาจจะไม่ชอบนะฮะ เอาจริงๆ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร มันก็คงอยู่ของมันได้นั่นแหละ ดีกว่าเอาไปกินอะ <laughs> นะก็บางคนบอกว่า กินสัตว์ใหญ่ตายชีวิตเดียวใช่ไหม แต่ว่าอิ่มท้องหลายคนอะไรเงี้ย บางคนบอกกินสัตว์เล็ก บางคนบอกไม่ไม่กินสัตว์ใหญ่ เพราะว่ามันมันพรากชีวิต สัตว์ตัวใหญ่ๆหนึ่งตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม แล้วก็เลยมากินสัตว์เล็ก ปรากฏว่าพรากหลายชีวิตเลยคราวนี้ <laughs> อืม ในทางกลับกันนะครับ บางคนบอก ไม่กินสัตว์ ไม่กินสัตว์เล็ก เพราะว่า มันหลายชีวิตกว่าจะอิ่มอะไรเงี้ยอืม แต่พอไปกินสัตว์ใหญ่ก็คือแบบ สัตว์คือเราก็ถือเป็นสัตว์ใหญ่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แบบว่า เป็นปัญหาโลกแตกนะฮะ <laughs> แหละก็ไม่เป็นไรหรอกเออ อยากกินก็กินนะครับ แล้วก็มีกำลัง <laughs> มีกำลัง ก็มาปล่อย อืม มันทำไมชันจัง แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก น่าจะตรงนี้แหละเหมาะสุด อ่า ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อ จากการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเทื่อนี้เด้อ ขอให้ เกิดชาติหน้าก็ขอให้ได้อยู่ในภพภูมิที่ดีกว่าเก่าโซจู ขอให้ตลอด รอดตลอดปลอดภัย แบบว่า แบบว่าบ่ บ่อหย่างล่ะ <laughs> ได้ได้เท่าตายนะ ได้เท่าตายบ่ บ่ต้องถูกจับไปเป็นอาหารนะ มองเห็นไหมว่าเป็นหอยหลายตัว อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ หมาก็คือมา มาสู้ชีวิตด้วยสุดฤทธิ์ <laughs> ลงลงลงน้ำไปแล้ว แล้วมันก็จะไปนอนกับเราบนที่นอนนะครับนี่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ <coughs> โอ้ย แสบตา ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นแรงบันดาลใจในการ ทำบุญทำทานโปรดสัตว์ นะฮะ ไม่มากก็น้อยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ โอ๊ย ทำไมพูดวน <laughs> นี่แหละถ้าชอบเหมือนเดิมไลค์นะฮะ ใช่แชร์แคร์ซับครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อ๋อ ที่นี่เป็นบ่อน้ำของสวนเราเอง ซึ่งอยู่ติดกับ คลองสาธารณะ